การรับตัวอย่างทดสอบทางกายภาพ เจ้าหน้าที่จัดการตัวอย่างงานกายภาพ จะรับตัวอย่างจากเจ้าหน้าที่ส่งตัวอย่างของห้องบดตัวอย่าง และตรวจสอบสภาพของตัวอย่างและภาชนะบรรจุ ถุงบรรจุตัวอย่าง ต้องไม่ฉีกขาดและบรรจุในถุงสองชั้น ตัวอย่างต้องไม่จับตัวเป็นก้อน ไม่ขึ้นรา เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว จะนำตัวอย่างเก็บใส่ตู้เก็บตัวอย่าง รอทดสอบ ใส่กุญแจตู้ให้เรียบร้อย รอการเบิกตัวอย่างจากเจ้าหน้าที่ทดสอบต่อไป ขั้นตอนการเบิกและคืนตัวอย่างทดสอบ เมื่อเจ้าหน้าที่ทดสอบจะทำการทดสอบตัวอย่าง ต้องเบิกตัวอย่างจากเจ้าหน้าที่จัดการตัวอย่าง โดยระบุชื่อและวันที่เบิกตัวอย่าง และเบิกตัวอย่าง การเตรียมตัวอย่างสำหรับการทดสอบสิ่งปลอมปนจะปฏิบัติตามขั้นตอน เอ โอ เอ ซี เก้าเจ็ดศูนย์จุดศูนย์เก้า สำหรับสิ่งปลอมปนในวัตถุดิบจากสัตว์ โดยใช้วิธีโฟเตชัน เป็นการเตรียมตัวอย่างโดยใช้เทคนิคการลอยตัวด้วยสารละลายคลอโรฟอร์ม จากนั้นนำมาร่อนแยกขนาดอนุภาคด้วยตะแกรงร่อน ในขณะที่การเตรียมตัวอย่างวัตถุดิบจากพืชจะใช้วิธี เอ โอ เอ ซี เก้าเจ็ดศูนย์จุดศูนย์แปด บี วงเล็บ บี ใช้การร่อนแยกขนาดอนุภาคอย่างเดียว ขั้นตอนแรก ชั่งตัวอย่างจำนวน ห้า กรัม ใส่ลงในภาชนะที่ระบุรหัสของตัวอย่าง จากนั้นเติมสารละลายคลอโรฟอร์ม ยี่สิบห้า มิลลิลิตร โดยใช้กระบอกตวง คนห้ารอบ ตั้งทิ้งไว้ หนึ่ง นาที เพื่อให้แยกส่วนลอยและส่วนจม เมื่อครบ หนึ่ง นาทีแล้ว ใช้ช้อนตักตัวอย่าง ตักส่วนลอยใส่จานแก้วที่ระบุรหัสตัวอย่าง เทตัวทำละลายคลอโรฟอร์ม ใส่ขวดทิ้งสารเคมี เหลือส่วนจมหรือตะกอนไว้ ตั้งทิ้งไว้ในตู้ดูดควันให้แห้ง ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นำส่วนลอยที่แห้งแล้ว มาร่อนผ่านตะแกรง เบอร์ สามสิบห้า และเบอร์ หกสิบ เทใส่จานแก้ว จะได้ตัวอย่างทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนจมหรือส่วนตะกอนเช่นเดียวกัน นำมาร่อนผ่านตะแกรงร่อนเบอร์ สามสิบห้า และเบอร์ หกสิบ เทใส่จานแก้วเช่นเดียวกัน จะได้ตัวอย่างทั้งหมด สาม ส่วน นำตัวอย่างที่เตรียมได้ ทดสอบสิ่งปลอมปนด้วยกล้องจุลทรรศน์ การทดสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายต่ำ สำหรับตรวจสอบโครงสร้าง ลักษณะเฉพาะ และรูปร่างโครงสร้างภายนอกของตัวอย่าง การตรวจสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูง เพื่อตรวจสอบโครงสร้างลักษณะรูปร่างโครงสร้างภายในเซลล์ การจัดเรียงตัวของเซลล์ และส่วนประกอบภายในเซลล์ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของตัวอย่าง